ดวงรายวันวันนี้นะคะ หลังจากที่คุณเหนื่อย คุณท้อแท้ คุณสิ้นหวัง หมดหวัง คุณเจ็บเจียนตายนะคะ คุณอยากเดินออกจากปัญหา สุดท้ายนะคะ ชีวิตของคุณกงล้อแห่งโชคชะตานะคะ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปนะคะ จากหน้ามือเป็นหลังมือนะคะ จะมีคนมาช่วยคุณนะคะ จะมีคนมาดูแลคุณมา support คุณ จากที่คุณเจ็บเจียนตายหาทางออกไม่เจออยากหนีปัญหา ต่อไปนะคะ ฟ้าหลังฝน คุณจะมีชีวิตที่ดีนะคะ คนที่ตกงาน คนที่ไม่มีงานก็จะมีงานนะคะ มีคนมาช่วยเหลือคุณ ไม่ว่าเรื่องการเงินหรือการงานนะคะ ยังไงขอทุกคนสู้นะคะ สักวันเราจะผ่านมันไปได้นะคะ